สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ การ นะครับใช้สูตรนะฮะในการหา มุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวนะครับจะเรียกว่าสูตรก็คง ไม่ถึงขนาดเป็นการใช้สูตรหรอกครับเด็กๆนะครับเรียกว่าการใช้ จินตนาการนะครับนะฮะร่วมด้วยในการแก้ปัญหาจะดีกว่านะครับการหามุมระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับเด็กๆที่เป็นเด็กเก่งส่วนใหญ่มักจะ ใช้สมการในการหานะครับแต่ครูใหม่ มีวิธีการใช้นะครับความรู้ในเชิงเศษส่วน นะครับก็มาช่วยลองดูนะครับอย่างเช่นเราจะหา มุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวในช่วงเวลา ในขณะเวลานะครับ15นะครับจุด30 น.นะครับ ขั้นแรกสุดเลยนะครับเด็กๆก็วาดรูปนาฬิกามาก่อนนะครับ นะฮะจากนั้นเด็กๆก็แบ่ง นาฬิกานะฮะ แบ่งใส่ตัวเลขนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็วาดเข็ม นะครับวาดเข็มนาฬิกา นะครับ30นาที30นาทีเข็มเราก็วาดเข็มอะไรก่อนครับเข็มยาวใช่ไหมครับเข็มยาวจะไปชี้อยู่ที่เลขอะไรครับ เลข6ใช่ไหมครับ เราก็ลากเข็มยาวมานะ โอ้รู้สึกจะยาวไปนิดนึงนะฮะ ทะลุนาฬิกาเลย <laughs> ประเด็นสำคัญคือเข็มสั้นครับจะไปอยู่ตรงไหนนะฮะเดิมทีเข็มสั้นอยู่ตรงไหน15นาฬิกา นะฮะก็คือบ่าย3ใช่ไหมครับเข็มสั้นก็ต้องไปชี้เลข3นะฮะเดิมทีก็จะอยู่นี่ฮะ นี่ตรงนี้ แต่เวลามันผ่านไปแล้วครับเด็กๆมันผ่านไป30นาที30นาทีตัวเนี้ยนะครับมันก็คือเท่าไหร่ครับเศษ1/2ของชั่วโมงถูกไหมครับครึ่งชั่วโมง นั่นแสดงว่าเขาจะเดินทางมาได้แค่ครึ่งเดียวนะฮะครึ่งเดียวของมุมตรงนี้ใช่ไหมครับนะก็นี่คือจุดที่เราจะมาร์กไว้ว่า เข็มสั้นจะไปได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะเข็มสั้น นะครับทีนี้มุมเนี่ยรอบจุดศูนย์กลางเนี่ยจะเท่ากับ360องศาเราแบ่งเป็น12ช่องนะครับนั่นหมายความว่าช่องละเท่าไหร่ครับ30องศาใช่ไหมครับ30องศาตรงนี้ถูกแบ่งครึ่งก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ15องศา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวนะณขณะเวลา 15:30 น.ก็คือเท่าไหร่ครับ30บวก30บวก15นะครับก็จะเท่ากับ75องศา อย่างนี้นะครับ เรามาลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า จะ เป็นยังไงถ้าเราเปลี่ยนโจทย์ไปนะครับเดี๋ยวครูใหม่จะขอลบ โจทย์เก่าออกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ลบออกก่อนนะฮะ เราเปลี่ยนใหม่นะสมมติว่าโจทย์ก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเป็นณขณะเวลาณขณะเวลา10เป็น 16 นาฬิกานะครับแล้วก็40 นาทีโอ้โห เด็กๆที่เก่งสมการก็จะตั้งสมการกันไปนะครับแต่ครูใหม่ไม่ครับครูใหม่วาดรูปเลยนี่ นะครับแล้วก็รีบเติม นะครับ 16 นาฬิกา นะครับ40 นาทีเข็มยาวไปอยู่ที่เลขอะไรครับเด็กๆครับ40ก็ต้องเป็นเลข8ใช่ไหมครับเลข8แล้วก็เขียนเข็มยาวก่อน วัดทะลุมาเลยนะครับ 16 นาฬิกาก็เลยจาก 15 นาฬิกาไปใช่ไหมเข็มสั้นเดิมทีนั้นจะชี้ไปอยู่ที่เลขอะไรครับ รู้สึกครูใหม่จะเขียนเลขนิดนึงโอเค นี่นะครับเดิมทีนั้นจะอยู่ที่เลข4ใช่ไหมครับแต่ผ่านไป40 นาที40 นาทีนั้นถือว่าเป็นเท่าไหร่ของ1ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงมี60 นาที40 นาทีนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ2ใน3ของชั่วโมง นั่นหมายความว่าเข็มสั้นเราต้องมาแบ่งช่องนี้ออกเป็น กี่ส่วนเท่าๆกันครับเด็กๆต้องแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับส่วนละ10องศา10องศาและ10องศา แล้วเข็มสั้นนั้นเขาเคลื่อนที่ไป2ใน3ก็คือเขาจะ มาตรงไหนครับเคลื่อนที่ไป1 2เขาก็ต้องเคลื่อนที่มา ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้น มุมระหว่างเข็มสั้น และเข็มยาวในช่วงเวลา 16:40 นาทีก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ30บวก30บวก30บวก10 30บวก30บวก30บวก10ก็ต้องเป็น100องศาครับ ขอบคุณครับ